มัน
หมอที่เท่าไรละไอ้นี่ ที่หกที่เจ็ด
จักหมอที่เท่าไหร่
จนจือบ่ได้
ได้หมอแล้วมันหกเจ็ดหมอแล้ว
เอาพัดเลยอี
อืม ที่หกที่เจ็ดแล้วแหละ
เอาหัวพร้อมจะก็เอาไข่เลยเนาะเอาไข่ลงก็เอาเขาหยองโลด
สั่งกับเสียงมันก็เนี่ยนั่นแหละ
สั่งกับแสงบ่แมนอยู่
สั่งมันผัดอันนั้นไป เสียงก็ห่วย
เฮ้ยโอ้ยมึงนัดเด้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยแต่เสียลงนะ
นั่นกันจัดกับพัด
โอ้ยว่ะ แต่มันเป็นบ้าส่งหายาอะไรกับเฮียนแล้วมันมีนี่เนาะ มันตายยังวะซื้อมาเพราะว่ามันตายแห้ง
มันติดกระทะมันก็
ติดแล้วมันไล่หมอแล้วเนาะ
เออจ่ายค่ายาภาษามึงแล้ว โอ้ยรีบไปเงินลงมาจะไม่ได้ ย่านอยู่เด้ อย่านอยู่เมื่อกันนี้เขาแรงแสดงใช่ไหมหายมา สี่สิบบาทเนาะ
หมูลง
มันบ่ได้กินข้าวไหมเฒ่าเอ้ยหัวว่ะ มันอยู่ตายยังบ่กินว่ะมัวแต่ไปหากินกระดูกเขียวนะว่ะ หวานนี่แล้วกูก็ได้ อีทีบ่ พี่เดี๋ยวของมึงเนี่ยตีมึงยาวจะได้สะ หาจะได้ก่อน แม่เต้ มันจะเอา
ไพ่ใหม่กับหากระทะ
ซื้อแล้วทงเนี่ย
ลงมาสิ
สองคูณแปด
ยายไปคุยกันก็ได้ยาย
ไปไหลร่วมไปเลย
หมดเลยพอ ยังยังเซ็นไข่กูซองแพงอยู่
<laughs>
พอจะก็คือคล้ายแล้วมันต่างหายเนาะ ได้ขอยืมก่อนเด้อ
กับกับน้ำมันกองหนึ่ง
กองนะพอดียุติแต่ว่าพอได้หน้า
ใคร
กับน้ำมันกวดใหญ่กวดหนึ่งเด้อ
หน้า
กินแต่ขาววะ
อืม
เอาแก๊สมึงลงไปยามโต่งเด้อมึงได้ข่าวแล้วกะไปมึงอ่ะ
อืม
น้ำมวยมากมั้งโต
น่ะเอา
หน้าหวยแต่
ล่างแล้วหัวใหญ่เต็มห้าง
เอาไปเอา
อืม
เอาไปเอาสิ เขาขอพ่อดูกัน
หวยโมงเนี่ยเขาลงไปตึกสะดุก
ใส่
เนี่ยนะ
แซว
นี่เล่นอยู่หน้าน่ะ
โอ้ยน้ำหัวโมงจนเต็มพัง
ตามทาง
อืม
เอาบริ
หน้าจานเขียวนะ
เอาบริจาคเอาเรื่องสกัดแล้วเอา
กูดูน้ำหมูดู
สามที่เจ็ดสามที่แปดแล้วพี่น้องเอ้ย
มันตื่นเลย
ของไผ่นำ
เด็กๆอิ่มแล้วแล้วก็แม่น้องเทนก็จัดให้ผู้นั้นผู้นี้
ของมึงบ่ ของไผ่ เออ
สาวสุยสาวสี น้องแคท
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วมันมองไม่ทำงานไปเปล่านั่นแหละ
ไม่ได้แน่หรอกพ่อข้าวไทย
เออ
สองกล้องสองกล้อง
มึงก็ไปสองคนบอกมึงจับขับรถ
ห้อยกัน
ครับยังแรงทำบอกเป็นสักซาเล่ง
เอาเอาไปสองกล่องมึง
ทะเล
เงินที่งานตั้ง
โอ้ย
คันอ้ายคันอ้ายสิไปเองกับเฮาก็บ่ไป
เขาจะอยู่ที่อยู่นี่
อ๋อคอยสิไปเอง
เออ
อะยังตา
เบะมาไว้
มีเรื่องในเล่าและอันอันอันโทรศัพท์อีอีอีเดือนนะโทรเอาเขาละ
โอ้ล้านแปด
ช่วงเพื่อน
มันทวง
ซุยมันก็เบิ่งสูตรล่าซุยเบิ่งสูตรลุงกี้
ไก่นอนมาเล่นไง บ่
อืมเอาเบิ่ง
ไก่นอน แม่ก็ได้ไปเอาถั่วไปสลับเปล่า
แล้วก็เรื่องแดดเลย ได้
ไปงอน
ติดดอกแขวมาบ่สะอาดทูแขวดูๆเด้อผู้เขาเบิ่งเขาสิให้
เดี๋ยวนี้ ไปแล้ว
สาสุยบอกน้องดำมาแล้วมีแต่ว่าเขาอันนั้นนะ
ไอ้ดำ
มันบ่ได้แม่นกูมือคันกินแล้วมันหอยหลายแล้วเฮาก็ต้องทูรักษาความสะอาด
มีแต่ว่าผู้สาวงอนบ่ มีแต่ว่าผู้สาวงอนบ่
แขวมันสิเหลือง
ใหญ่มันออกมาสิ
เหลืองซื่อๆบ่พอเน่าพอ
เอาหันว่าอยู่ นี่นะแม่ว่าคนนี้ก็ดี
จะได้กินกับหอยยำอย่างแล้วก็บ่สะอาด
มาลาด
ยังอีกหมอหนึ่งบ่นี่นะเอ้ย
ทีมงานเลือดสองทีมมันเท่านั้นได้
ฮะ เออ เออเฮาก็สิขอให้อันอันร้านผู้แก่เพื่องมาส่งก่อนกี้ว่าสิทากินแล้วก็แม่ว่ายังบ่ทันได้แล้วได้ยังนะพากันเมื่อ
ไอ้ดำเป็นคนท้อง
อยู่ไซนี่แหละคนอยู่ไซคนเพื่อนเลยเนี่ย
โอ้ยเขาจนมือเขามาเอาลงเลย
อีเรื่องมึงจะไม่ให้แม่มันอยู่เขานี่
อยู่ไหมอยู่เปล่าเงินนะ
นี่กล่อง
กาโดนเนี่ยเลย
กล่องหนึ่งสิพ่อกับแม่สิแบ่งกันกินใช่บ่
ล่างเนี่ยเอาของง่ายแม่พอ
ฮะพ่ออยู่นะ
อยู่เพื่อนบ่
มีแต่ให้ด้วย
เอามันผ่านมาให้แม่พ่อมันเลย
หากระตักเอง
เฮ้ย
ก็ได้
มึงไปให้เขาได้ละกล่องเดียวมันเป็นสิ่ง
สามตอนค่ะ
ลูกทรพี
<laughs>
มาส่วนมึงซื้อไว้ให้สนะไว้เขา
มา มาพัดเองลุงพี่ว่ะกูไม่ไหวแล้วกูจะไปแล้ว
ข้าวสมยามส่งมากูสิพาดเองบัดนี้
เอาใจไม่เป็นไร
เหลือกี่หม้อหม้อสุดท้ายเดี๋ยวกูผัดเอง
เหลืออีกหมอเดียว
ไม่ยากเลยสักนิด
มึงก่อนไหมเราไปซื้อเลยนะไอ้พี่ต้นนี้จ้ะ อ้าวไอ้นี่เกี่ยว อ้าวเขาว่าสี่ป่องสี่คือกันเหมือนบอก มึงผ่านมาคือกัน
คือเขาเสี่ยวนี่เอาไป
เนาะ เอามึงมาเลย
ห่วยบ่แม่นเลยห้องอีซีตัวนี้ห้องเฮาตัวนี้
เติร์ดเขามึงมีกระเป๋า
ของอีซีแกสี่แล้วจักอีสี่จะได้เรื่องบักถั่วไม้ให้
อืม
เดี๋ยวมันลง
อืมอย่าหลง กันกันกันสลาหน่อยกะกะลงเอาตัวมีหมักถั่วน่ะนะ
ไม่
ซุย
ตอนนี้แล้วก็เอาเมื่อยไก่เนาะเอาเนาะ
กันสลาหน่อยกะลงเอาตัวมีหมักถั่วอยู่ทางเขานั่น
ครับ
ยังบ่สุกบ่ หมูว่าสามรอบยังบูซึกบ่อยู่ซื่อๆซึ่งลิงหมูว่า
เออ
ยี่ข่าวดีดแล้ว มันดีดแล้วบ่
พัดมือ กระปั้นเงินเด็กหน่อยน้ำแรงเลย
อืม
เราเห็นเป็นตาแสะเป็นตะนัวเนาะ
แม่นแซ่บเนาะ
อืมไม่คือว่าเราเคยเห็น
ตาไม่จะจะกองนี่แม่ตา
เจ้าในขั้นขั้นไปใหม่นั่น
มาที่หกมาที่
เหรอ
นี่กระต้าจนตัวคนละอย่างนั้น
เจ็ดฮะ ให้สำเร็จก็เอากองหนึ่งสองกองก็เอาเพราะได้ให้พวกคนเพื่อง ห้องส่งหน่อยเอาเมื่อนะเขาดึกเบ่เลยนิดกับหน่อยกับโซ่กับพ่อใหญ่ สามกล่องนะก็สี่คน
ทำไมมันลงมาอยู่เพื่อนอยู่ตั้งทำไม บอกบอกอีหน่อยนะ
ไอ้ที่จักที่เอาตักเอาสองกล่องแล้วลูกสาวก่อน
ลาแล้วพี่น้องสำหรับคืนนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
ตักกินน้ำตากันกินแล้วไปกินกระเทกเด้อผัด
ขอขอ
กูตักกับกูผัด
เออ ขอให้ทีมงานค้นเพื่องก่อนจักสองสามกล่องกับพ่อดอก
อะไร
ลาแล้วพี่น้องสบายดี
หาเมียหุ่นได้กันทุกคน
สบายดีพี่น้อง
ให้บวกแล้วบวกมา
สบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเนาะ
บวงบวง
<coughs> สี่ทุกท่านที่เคารพและแพงทุกทั่วโลก
บวงสิ
สวัสดีครับชมสองของน้องพาโชคพี่น้อง
ต้อง แจก แป๊บหนึ่งมาหนึ่งค่ะบวงก่อน
เอาแถวน้ำหมูลูกเอาแถว
พี่น้องป้องไป กูบ่แจกดอกข่าวนี่กูจะขายของ
<laughs>
อ่ายืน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  เรียนแถวลูกเรียนแถวเดือนเดือน
เอาละ อ่าปลาเทือบวงนะลูก
พักเบรกก่อน
พักเบรกเลยเด้อหัวหน้าก็ดี
เจ็บหลังปวดแอว
<laughs> เจ็บหลังปวดแอวเลย
อย่าแย่กันลูกได้คู่กันได้ได้คู่คนลูกอย่าแย่
ข้อยก็สิมาเข้าคิวยันบ่ได้
เออได้คู่คน
บ่แย่กันลูกบ่แย่กัน
สรุปพ่อบ่
พ่อดอก
เออพันพ่อแล้วพระพ่อจะนอน
อันนี้อัน ได้กันทุกคนค่ะได้กันทุกคน
ยับเข่าได้ยับเข่าลูกยับเข่าเออ
มาแล้วในของเงินแม่มาคนละห้าบาทเด้อ
<laughs>
เอาบวงมาให้ร้านแม่
ง่ายสิยากก็ได้ได้ก็ได้
บอกเกียวเด้อคนละกองลูก
เอาเอาเอา เอาคิ้วเขายังออกคิ้วอยู่
งาม
เอาคิ้วเอาคิ้ว ไม่ได้บวง
ทางในกินเลยทาง
บ่มีสาดิบ่
กำลังกำลัง
ผู้ปกครองที่หาศาสตร์กระบอกเนาะยืนมืนตายเมาเมาอยู่
<laughs>
คุณนาศาสตร์
ใช่เหรอ
ในสาย กลับมาข่าวปสามใหม่นะสู
กินแหละพี่น้องกินแหละ นี่เด้ผู้นี่
เอาต่อกันในปสามจุ่มไผ่จุ่มมันเดี๋ยวนี้สิ
แซ่บบอเด็ก
ป้าเธอ แซ่บ
โอ้ย
ได้กินเสียงสวดสวดเนี่ย
ไปก่อน ต้องใหญ่เด้อ ไปใส่ข้าวผัดนะ มึงเคยกินสมัยใส่ข้าวเขาใส่ข้าวผัดนะ กับข้าวมือมึงก็ซัดโลด
อืม
วันนี้ยื่นสื่อได้พี่น้องเลยทั้งนี้นะ มันสีเสิร์ฟหน้าอยู่
ทางในวันหน้าเพิ่นกำลังสิเสิร์ฟน้ำ
นี่กับปานอันนั้น
กินแล้วก็เสิร์ฟน้ำอารมณ์
เอามานางเด้อผู้ปกครองอ่ะเด้อ สาดมาแล้ว แล้วเขาพามากินพ่อขันอยากนะ
ทางแน่ผู้ปกครองกับขันอยากก็ไปเอาว่าสั่นเขาเจ้าว่า
บ่อยากก็ยื่นมื่นตาอยู่หั่นแหละ
<laughs> ฮะให้ยืนมื่นตาเลยยืนซะก่อนบ่
ร้านกินอิ่มก่อนบ่
ให้ลูกหลานกินก่อน ลูกหลานกินแล้วจังกินกินน้ำล้างผู้เป็นแม่นะ
ลูกพระคริสตนาให้กู ลูกนางยังก่อนนะนางยังก่อน ลูกนาง